ฝันเห็นเต่า ฝันเห็นเต่า ทำนายว่า การเงินการงานของคุณจะมั่นคงในชีวิต มีความเจริญรุ่งเรือง กิจการค้าขายดี เป็นฝันที่ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ฝันเห็นเต่า ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆกันทุกคนนะคะ มาดูกันว่าฝันเห็นเต่าเลขเด็ดคืออะไร สี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า สี่ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆค่ะ ฝันเห็นม้า ฝันเห็นม้า ทำนายว่า คุณมีโชค มีลาภด้านการเงิน ช่วงนี้จะมีโชคดีสุดๆไปเลย มีเงินมีทองใช้ เต็มกอบเต็มกำ และเงินทองก็จะไหลมาเทมา พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฝันเห็นม้าเลขเด็ดคือ เก้า สี่ สี่ ห้า สอง เจ็ด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันนะคะ ฝันเห็นควาย ฝันเห็นควาย ทำนายว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพ อาจมีเหตุให้เกิดความสูญเสียได้ อาจจะทะเลาะกับคนรักในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ หมั่นทำบุญ ตั้งสติ มีสมาธิ นับถือศีลห้าอย่างเป็นประจำค่ะ ฝันเห็นควายนะคะ เลขเด็ด เก้า สี่ หก สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ
ฝันเห็นช้าง ฝันเห็นช้าง ทำนายว่า ปัญหาเรื่องการเงินจะเข้ามา ไม่ควรช่วยเหลือเงินทอง ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม จะทำให้ตนเองต้องเกิดความเดือดร้อน รวมไปถึงระวังเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน ทั้งทางด้านสุขภาพ ทั้งกายและใจ ฝันเห็นช้างเลขเด็ด หนึ่งเก้า สามสอง สี่สี่ หกศูนย์ เจ็ดเจ็ด สองแปดห้า ห้าสองสอง เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดเก้าเก้า แปดห้าศูนย์ เฉพาะของตัวแอดมินเองชอบ เก้าสี่ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ ฝันเห็นตุ๊กแก ฝันเห็นตุ๊กแก ทำนายฝันว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล หรือต้องไปทำงานในที่ไกลบ้าน และมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากการทำงาน การเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคลาภ ในส่วนของด้านความรัก คนโสดอาจเจอคนถูกใจ ส่วนคนมีคู่ ความรักจะดียิ่งขึ้นไปค่ะ ฝันเห็นตุ๊กแก เลขเด็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ฝันเห็นช้างสองเชือก ฝันเห็นช้างสองเชือก ทำนายว่า เป็นฝันที่ดี มีลาภก้อนโตจะเข้ามา มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน การงานดี ความรักมั่นคง ฝันเห็นช้างสองเชือก เลขเด็ด หนึ่งเจ็ดสองหกสองเก้าสี่เก้าห้าเก้า สองศูนย์สอง ห้าหกศูนย์ สามเก้าเก้า เก้าสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ขอให้ทุกคนเฮ่งเฮ่งปังปังรวยรวยกันทุกคนนะคะ ฝันเห็นสิงโต ฝันเห็นสิงโต ทำนายว่า คุณจะพบกับคนแปลกหน้าที่ไม่หวังดี แต่เผชิญกับปัญหาในชีวิตด้วย เงินขาดมือ ควรใช้เงินอย่างประหยัด แต่คุณจะควบคุมทุกสถานการณ์ได้ดี และกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ฝันเห็นสิงโต เลขเด็ดมีดังนี้ สี่เก้า สามเก้า เจ็ดเก้า สามสี่เก้า เจ็ดสามเก้า เจ็ดเก้าสี่ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะคะ
ฝันเห็นงู ทำนายว่า ผู้ชายหรือหญิงโสดจะได้พบเนื้อคู่หรือได้รับโชคลาภ ส่วนชายมีคู่ระวังคิดนอกใจแฟน หากผู้หญิงมีครอบครัวแล้ว ฝันเห็นงู ทายว่าจะมีบุตรสมใจค่ะ เลขเด็ดคือ ศูนย์แปดสองสี่สองเจ็ดสองแปดสี่แปด ค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆค่ะ
ฝันเห็นช้างสองเชือก ฝันเห็นช้างสองเชือก ทำนายว่า เป็นฝันที่ดี มีลาภก้อนโตจะเข้ามา มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน การงานดี ความรักมั่นคง ฝันเห็นช้างสองเชือก เลขเด็ด หนึ่งเจ็ดสองหกสองเก้าสี่เก้าห้าเก้า สองศูนย์สอง ห้าหกศูนย์ สามเก้าเก้า เก้าสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะคะ ฝันเห็นตุ๊กแก ฝันเห็นตุ๊กแก ทำนายฝันว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล หรือต้องไปทำงานในที่ไกลบ้าน และมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากการทำงาน การเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคลาภ ในส่วนของด้านความรัก คนโสดอาจเจอคนถูกใจ ส่วนคนมีคู่ ความรักจะดียิ่งขึ้นไปค่ะ ฝันเห็นตุ๊กแก เลขเด็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ฝันเห็นตะขาบ ฝันเห็นตะขาบทำนายว่าคุณเจอปัญหาอุปสรรคชีวิตติดขัดในช่วงนี้ แต่ทุกอย่างกำลังจะผ่านไปด้วยดี ฝันเห็นตะขาบเลขเด็ด หกเจ็ด สองศูนย์ หนึ่งแปด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่สี่ เจ็ดสามสี่ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ
ฝันเห็นช้างสองเชือก ฝันเห็นช้างสองเชือก ทำนายว่า เป็นฝันที่ดี มีลาภก้อนโตจะเข้ามา มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน การงานดี ความรักมั่นคง ฝันเห็นช้างสองเชือก เลขเด็ด หนึ่งเจ็ด สองหก สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สองศูนย์สอง ห้าหกศูนย์ สามเก้าเก้า เก้าสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะคะ ฝันเห็นคนแปลกหน้า ฝันเห็นคนแปลกหน้า ทำนายว่า โอกาสดีกำลังเข้ามา ค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสเพิ่มสาขา และจะมีคนนำโชคลาภมาให้ หรือได้รับข่าวดีในเร็ววัน ฝันเห็นคนแปลกหน้า เลขเด็ดมีดังนี้ หกห้า ศูนย์ห้า ห้าห้า แปดห้าห้า แปดสี่หนึ่ง หกแปดห้า ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝันว่าได้ปล่อยปลาไหล ฝันว่าได้ปล่อยปลาไหล ทำนายว่า จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี การคิดดีทำดีได้ดีแน่นอน ฝันว่าได้ปล่อยปลาไหล เลขเด็ดมีดังนี้ หนึ่งสอง สองสอง สองสาม สองห้า สามแปด เก้าสาม หนึ่งสองสาม สองสามสอง สามห้าหก ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ ฝันเห็นแมงมุม ฝันเห็นแมงมุมทำนายว่า คุณควรระวังการโดนเอาเปรียบ อย่าเชื่อใจคนง่าย ช่วงนี้จะมีข่าวดีเรื่องงาน จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ฝันเห็นแมงมุม เลขเด็ด สองศูนย์หกหกแปดหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดหกสี่สามหกแปด ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ
ฝันเห็นผี ฝันเห็นผี ทำนายว่าคุณมีเรื่องให้คิดมาก เครียดสุขภาพไม่ค่อยดี แต่ก็เป็นอาการดีที่คุณจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ฝันเห็นผีเลขเด็ด สี่เจ็ดเจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่ห้าเจ็ด ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ